วันนี้ก็มาแกะกล่อง Unboxing Cartier กันจ้า เดี๋ยวมีอะไรข้างในบ้างมาดูกัน อย่างแรกที่ได้มาก็ จะเป็น โลชั่นเนาะ โลชั่นทำความสะอาด จิวเวลรี่ นี่ก็ได้ผ้า แล้วก็แปรง เก็บ เดี๋ยวข้างในเป็นอะไรก็ มาเปิดดูกัน เป็นใบเซอร์เนาะ อุ้ย ใบเซอร์ แล้วก็จะมี ที่เก็บ แหวน กับใบเสร็จ อันนี้แสงดีมากเลยอะ น้องเปิดตัวออกมาต้องสวยแน่เลย สวยงาม มาดูกันของจริงแล้วทีนี้ แอนแอนแอนนางเอกของเรามาแล้ว ใครเดาได้ไหมว่ารุ่นไหนเอ่ย ชัวร์ กล่องสวยมากเลย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเอาอันนี้ สวยงาม ความสีแดงเนาะ เราก็กดอันนี้ ตึ้งหนึ่ง นี่ สวย เห็นไหม รุ่นนี้ก็จะเป็น 3 Diamond เนาะ สีโรสโก ดูใกล้ๆ สงสัยบังแสงเยอะ สำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้เนาะ ก็มารีวิว unboxing ให้ดู สีโรสโกสวยมากเลย เดี๋ยวไป ดูซิว่าเขาจะเล่นแสงไหม โอ้ เล่นแสงอยู่นะ สวย พอใส่ถุงมือจับแล้วก็ เนื่องจากมือใหญ่ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยเห็น เห็นไหม หรือต้องทำอย่างนี้ โอ้ย ถุงมือก็นะ ไม่เห็นนะ เก็บ ไม่ค่อยเห็นหรอก สวยมาก ไว้วัน อื่นมารีวิวกันต่อ จะเป็นอะไรก็ ติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ วันนี้ไปละ สวยอีกรอบ เอาหมุนอีกรอบตัว โชว์ตัวอีกรอบ บ๊ายบาย